สวัสดีเจ้า ป้อแม่ปี้น้องแฟนคลับของปี้คิมมี่คนงาม วันนี้มาดูปี้คิมมี่ไลฟ์สดทางไอจีกั๋นเจ้า ถ้าชอบคลิปนี้กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อน้องจิมนะเจ้า เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋ในก๋านทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากๆ เจ้า ขอบคุณจากใจ๋เจ้า
ได้ไหม
ไลฟ์แล้ว
ได้แล้วนะ
ช่วยดูหน่อยได้ไหมว่าสัญญาณดีหรือยัง
เดี๋ยวดูดิ
ยังไม่มีคนเข้ามาเลยอ่ะ
ไม่เห็น
เดี๋ยวลอง
สวัสดีค่ะ
เห็น
ไลฟ์แล้ว เสียงแบบ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน ได้ยินไหมคะ
ดีนะ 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 ดี
โอเค วันนี้นะคะ ไม่ได้ตั้งใจจะไลฟ์เลย วันนี้มาถ่ายคอนเทนต์สนุกสนุกค่ะ แล้วรู้สึกว่าอยากจะลองทำอะไรสนุกสนุกดูนะคะ แบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ ดูซิว่าทุกคนจะทันหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
คนมาเร็วเนาะ
เราคิมมาพร้อมเซอร์ไพรส์จริงๆค่ะ แล้วก็มาพร้อมโปรโมชั่นเด็ดนะคะของ Kimberlite ทุกคนฟังดีๆนะคะ
ขายเลยเหรอ ขายเลยเหรอ
ขายเลย ทุกคนฟังดีๆนะคะ จากปกติเราขายราคากล่องละประมาณ 700-800 กว่าบาทใช่ไหม
คุณมาเท่าไหร่นะ
วันนี้นะคะเราขาย 699 บาทต่อกล่องค่ะ 699 ต่อกล่องนะคะ แค่เฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าซื้อ 3 กล่องขึ้นไปนะคะ เป็นราคาเท่าไหร่นะคะ
สามกล่อง
สามกล่อง ตกเลขทุกคนตรงนี้ตกเลขกันหมดเลย ไม่ professional เลย
699 หรือ 690
699
699 คูณ 2,097
2,097 บาทนะคะสำหรับ 3 กล่องนี้แถมไปเลยค่ะ รอบนี้เราแถมแบบเราไม่ได้แถมกระบอกเชคเหมือนเดิมค่ะ เราแถมเป็น
แบบนี้สีพาสเทลน่ารักน่ารัก
ขวดน้ำแบบนี้ น่ารักมากๆเป็นขวด
2 ลิตร 2 ลิตรใหญ่แบบนี้
2 ลิตรนะคะ เพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าของเราสุขภาพดีแล้วก็ดื่มน้ำวันละ 2 ลิตรแบบนี้
แต่ไม่ใช่สีนี้นะ
แต่ว่าไม่ใช่สีนี้ ไม่ใช่สีนี้ <laughs> เป็นสีตามนี้นะคะ
สีตามนี้
ก็คละกันไป มีแค่100เขาเรียกว่าอะไรอะ
100 เซตเท่านั้น
100 เซตเท่านั้นนะคะ ใครซื้อ 3 กล่องนะคะ รับไปเลยค่ะ น้ำกระบอก1นะเอ้ย
ซื้อที่ไหนนะคะพี่คิมซื้อที่ไหนคะ
1 กระบอก 1 bottle
ไม่ไปซื้อที่ไหนไปซื้อที่ไหน
ไปซื้อได้ใน @Kimberlite นะคะ ใน LINE นะคะ อย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยค่ะ Kimberlite ค่ะรีบไปซื้อกันนะคะ เพราะว่ามีแค่100 เซตเท่านั้นนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ ปกติเราจะไม่บอกล่วงหน้าเลยค่ะสำหรับโปรโมชั่นนี้
เดี๋ยวนะ เอ๊ะน้องคิมมาถึงก็ขายของเลยเหรอ ไม่กดนำเลยเหรออะไรอะไรช่วยอะไรเนี่ย
เอาก็ทุกคนเขารู้อยู่แล้ว Kimberlite เราทำมาตั้งนานแล้ว
เอ้า อ๋อคนรู้อยู่แล้ว
แล้วก็มี feedback ดีมากๆเลย ทุกคนกินแล้วก็แบบรีวิวมาเยอะมากว่าแบบดีอะไรอย่างนี้
อืม น้องคิมชอบรสไหน
ก็คือเป็นโปรตีนนะคะ อันนี้เป็นรสพืชเป็นรสใหม่ของเราทั้งหมด 3รสค่ะ ก็จะมีรสกาแฟรสช็อกโกแลตแล้วก็รสชาเขียว แต่สำหรับใครที่ชอบแบบรสสดชื่นสดชื่นรสผลไม้เนี่ยเราก็มีก็คือเป็นรสเก่าของเรานะคะ ซึ่งอร่อยมากๆด้วยเป็นโปรตีน รสแอปเปิลกีวีนะคะ มีรส banana แล้วก็มีรส mixed berry ด้วย นี่คือเราไม่ได้เตรียมกันเลยจริงๆพี่วิ่งไปมา
ไม่ได้เตรียมเลยของมันมีอยู่แล้ว เหมือนลิงเลยตอนนี้
เป็นลิงเลย อันนี้นะคะคือรสเดิมของเราที่เราคลอดออกมาเป็น รสแรกนะคะ ก็มีทั้งหมด 3รส อันนี้ก็จะเป็นมีโปรตีน 5 ชนิดเลยค่ะ ซึ่งดีมากๆเลยนี้คือเราก็กินมาตลอด
หมดเร็วอะ
3 ปีแล้ว คิมกินเช้าแล้วก็เย็นเลยนะคะ วันไหนที่แบบกินปาร์ตี้หนักหรือว่าแบบกินหมูกระทะชาบูอะไรอย่างนี้ เราก็ต้องทดแทนมื้ออาหารตอนเช้า
ย้ำโปรกันอีกสักรอบนึงเผื่อใครเมื่อกี้มาไม่ทัน
โอเคสำหรับใครที่มาไม่ทันนะคะ
ค่ะ
เราย้ำโปรอีกครั้งหนึ่ง1กล่อง 699 นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าซื้อ 3 กล่อง
2097
2,097 แถมไปเลยค่ะ
กระบอกน้ำ
กระบอกน้ำแบบนี้ขวด 2 ลิตรค่ะ แต่ไม่ใช่สีนี้นะ <laughs> ไม่ใช่สีนี้
เป็นสีนี้ค่ะสีพาสเทลค่ะ
สีนี้ค่ะ สีพาสเทลแบบนี้น่ารักมากๆ
มีแค่100 อัน
ต้องดื่มน้ำเยอะๆนะคะแล้วก็
ก็ใช่ต้องดื่มน้ำเยอะ
หน้าร้อนแบบนี้เราขาดน้ำไม่ได้เลยค่ะ ยิ่งดื่มน้ำยิ่งทำให้หุ่นดีด้วยจะบอกให้ เพราะว่า เรายิ่งกินน้ำเยอะมันก็เหมือนได้ burn ไขมันไปด้วยจริงๆอะค่ะ
จริงเหรอ
แต่จริงๆคิมกิน4 ลิตรนะ
ๆกินสิ
คิมกิน 4 ลิตรพี่สุก็บอกคิมใหญ่กว่านี้อีกอะ
เอากำลังหัวเราะตัวเอง
แต่ให้ทุกคนกิน2 ลิตรพอ เพราะว่าเอาแบบ baby step baby step ย้ำอีกครั้งนะคะ1กล่อง699 โปรนี้จะไม่มีขายเลย นอกจากไลฟ์เท่านั้น
ใช่ไลน์น้องคิมเท่านั้น
แล้วก็จะมาไลฟ์แบบผีๆแบบนี้ <laughs> เป็นแบบเซอร์ไพรส์
ไลน์แบบไม่ตั้งตัว
ไม่ทันตั้งตัวค่ะ นะคะ3กล่องก็รับไปเลยค่ะ เราก็จะมาพร้อมของแถมตลอด ใครที่กำลังสะสมทั้งกระบอกเชคต้องมีเลยนะคะ
มีหลายซีซั่นมากมีหลายนี่ของเราใครมีหมดใครมีแล้ว
เรามีหลาย season มากแล้วก็ เห็นลูกค้าหลายๆคนคือแบบ ซื้อทันที่ซื้อทันเนาะเขาก็แบบมี stack ไว้เลยค่ะ เป็นแบบตู้โชว์เลยว่ามีแบบทุก season มีทุกสี
ไหนรุ่นนี้รุ่นแรกใครมีบ้าง
เฮ้ย นี่รุ่นแรกค่ะ
หนูค่ะหนูมี
รุ่นแรกเลยพี่สุก็มี
รุ่นแรกมีเป็นโหลเลยอะค่ะเพราะแบบว่าตื่นเต้นมากอยากได้
หนูมี หนูมี
ทุกคนมีสีนี้ แต่สีอื่นไม่ได้ละเพราะว่าไม่ทัน
ใช่เพราะมันของมันมีน้อย
ลูกค้า ใช่คิมยังมีไม่ครบทุกสีเลยให้ตายเถอะ
คนก็แย่งกัน จริงเหรอเดี๋ยวแบ่งให้นี่พี่มีครบเลย
พี่หญิงไอตัวสีเทาหนูก็ไม่มีนะ
ฮะ เอาสีเทาไม่มีเหรอขายต่อเอาไหม
จริงๆพี่หญิงก็เข้ามาขายกับน้องเลยก็ได้นะ
ไม่มีไม่ทัน
ขายต่อเอาไหมเอาไหมพี่มี
ไม่ได้แต่งหน้า
อ่ะ โอ้ยแม่เนยมา โปรไลฟ์พิเศษสูตร1กล่อง699ปกติ
ห้ามบอก
เออใช่ปกติราคา890นะคะเราลดไปเยอะมากๆ
ที่แบบแป๊บนึงแชร์เน็ตไว้
อยากให้ทุกคนซื้อในโปรนี้ค่ะเพราะว่าคุ้มจริงๆอะค่ะเราต้องซื้อตุนไว้นะคะอันนี้มันช่วยได้จริงๆสำหรับใครที่อยาก maintain อยาก balance หุ่นของเราให้คงที่นะคะเราต้องมีติดบ้านไว้ค่ะเพราะว่าจะช่วยเราได้เยอะมากทดแทนมื้ออาหารยังได้เลยค่ะของคิมกินแทนอาหารมื้อเช้าไปเลยแล้วก็กินไปมื้อเที่ยงข้าวแล้วก็ตอนเย็นวันไหนที่เรารู้สึกว่าอีกวันหนึ่งเรามีถ่ายแบบเราต้องแบบหุ่น firm ๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะกินแทนอาหารมื้อเย็นไปเลยอยู่ท้องมากๆเลยนะคะ ตอนเย็นก็จะชอบกินเป็นรสช็อกโกแลต ตอนเช้าก็ชอบไปกินเป็นแบบชาเขียวกับรสกาแฟแล้วตอนนี้ก็คือเป็นเทศกาลเจด้วยจะบอกว่าทานได้เลยค่ะ3ตัวนี้นะคะเพราะว่าไม่มีส่วนผสมของไข่แล้วก็นมนะคะแต่ถ้าเป็นสูตรเก่าเนี่ย ก็จะมี โปรตีนทั้งหมด5ชนิดนะคะ ก็มีโปรตีน14กรัม ดีมากๆเลยเพราะว่ามีแบบ L-carnitine ด้วยอันเนี้ยเหมาะสำหรับใครที่แบบออกกำลังกายโหดๆหรือว่าแบบไปวิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะดื่มอันนี้ก่อนไปออกก็จะดีมากๆช่วยให้ burn ได้ด้วยค่ะ ส่วนตัวนี้ก็คือแบบมีกลูต้าช่วยเรื่องผิวเนาะทานตอนเย็นอะไรอย่างงี้
อืมต้องเรื่องผิว
เรียนเลย
สดชื่น
ขายที่ไหน
ขายที่ไหนอ๋อมีคนถามมาว่า
ค่ะ
ขายที่ไหน
ขายที่ไหน
ขายที่ไหนคะขายใน
บางคนเข้ามาไม่ทัน
LINE เลยค่ะใน LINE แอดเลยค่ะ
ใส่ at sign
@Kimberlite นะคะ
คิมเบอร์ไลท์ใส่ at ข้างหน้าก่อนนะคะ
ใส่แอด
ใส่ข้างหน้าก่อนคิมเบอร์ไลท์
ใช่ ใส่แอดข้างหน้าค่ะ เมื่อกี้เห็นป้าตือมาด้วยอ่ะป้าตือเพื่อน ช่วยเพื่อนขายของหน่อย
ชาเขียวขมไหม
ชาเขียวขมไหม
ชาเขียวขมไหมชาเขียวไม่ขมเลยค่ะอันนี้คือเราลองมา100 รอบแล้วค่ะซึ่งรอบเนี้ยคืออร่อย มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะรสชาติมันนุ่มเนาะมันนัว่
นุ ม
มันนัวค่ะ
หอม
อร่อยมากๆหอมอร่อยมากๆค่ะรสนี้
รับรองติดใจชาเขียวละมุนมากยิ่งใส่น้ำแข็งนี่ยิ่งดีเลย
ใช่
อ่า
จะบอกว่ากาแฟนะคะยิ่งใส่น้ำแข็งอ่ะคือเหมือนกินแบบลาเต้เย็นๆเลยแต่ว่าไม่อ้วนเพราะว่าแค่120แคลเท่านั้นนะคะแล้วก็มีโปรตีน15กรัมเลยค่ะแล้วก็มีไฟเบอร์มีวิตามินอีกนะคะโปรตีนของเราเนี่ยเน้นเรื่องโปรตีนและวิตามินเพราะฉะนั้นจะได้ครบทุกอย่างเลยค่ะผอมแบบไม่โทรมหุ่นดีแบบกระชับแบบไม่โทรมนะคะ ย้ำอีกครั้งค่ะ699ค่ะ1กล่อง รสไหนก็ได้เลยนะคะตรงนี้ แต่ถ้าซื้อ3กล่องค่ะ
ได้ไปเลยกระบอกน้ำ
ได้ไปเลยกระบอกน้ำ2ลิตรค่ะ
กระบอกน้ำปกติเขาขายอันเกือบ500นะ
จริงเหรอ
350 ใช่
ชามสี่
อันนี้เราให้ฟรี
เราให้ฟรี
แค่คุณซื้อ3กล่องเท่านั้น
ใช่แล้วมีแค่100เซตเท่านั้นนะคะ
เดี๋ยวเรามาทวนโปรกันหน่อยเนาะโชว์รูปกระบอกน้ำเดี๋ยวคนลืม
โชว์รูปกระบอกน้ำ
บอกน้ำเป็นคนละสีนะ
แต่ไม่ใช่สี
ไม่ใช่สีนี้นะ
ไซส์นี้
แต่สีนี้น่ารักเนาะ
ไซส์นี้ แล้วก็
แต่สีที่เรามีก็คือน่ารักมาก
ที่เรามีน่ารักเดี๋ยวให้กล้องโชว์รูปชัดๆว่าเป็นแบบนี้
นี่ คิมมีสีนี้ แต่ว่าของคิมเป็นสีลิป น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคนต้องรีบเลยนะเพราะว่าโปรนี้คือ
ทุกคนต้องมีนะคุ้ม
ใช่
ของหายากด้วยสีนี้
ลูกค้าเก่าเราก็คือต้องมีค่ะ
นี่อ่ะให้น้องตอบนะ
คนผอมกินได้ไหมคะ
ทานได้ค่ะ ทานได้เลยค่ะเพราะว่า
เพราะมันมีวิตามินมันวิตามินช่วย
มีวิตามินช่วยเสริมภูมิคุ้มกันด้วยนะคะแล้วก็คนที่ผอมก็คือ ไม่ได้หมายคือไม่ได้ firm ทุกคนเนาะก็เข้าใจอะค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนอะคือต้องได้รับโปรตีนที่มันพอดีกับตัวค่ะ
โปรรวมส่งไหม
ย้ำโปรส่งฟรีนะนี่ 699 ส่งฟรีนะเขาถามโปรมา
เออเขาถาม โปรรวมส่งไหมถ้าส่ง
อ๋อ โอเค699นะคะ1กล่อง699เนี่ยคือส่งฟรีด้วย ส่งฟรีด้วยแต่ถ้าซื้อ3กล่องก็คือแถมกระบอกน้ำด้วยแล้วก็ส่งฟรีอีก
แถมกระบอกน้ำ ส่งฟรีด้วยคุ้มกว่านี้ไม่มีแล้ว
ตุนค่ะ ตุน
ตุน
ต้องตุนแล้วค่ะ
ไม่เพราะคุ้มปกติกระบอกน้ำก็ซื้อแพง
อ๋อใช่
แต่เดี๋ยวนี้มันโควิดด้วยไงกระบอกน้ำกระบอกใครกระบอกมาต้องพกไปนะ2 ลิตรวันหนึ่ง
จริงค่ะเวลาเราไปกองเนี่ยเราก็คือต้องพกเอง
ต้องกินให้พอ
นี่พี่สุของพี่สุ
ไม่ใช่แค่คนไปกองนะคนไปออฟฟิศไปอะไรก็พกน้ำไปเองเนอะน่า
ของพี่สุเขา
ก็ต้องสี
รักออก
ใช่แล้ว
สดๆเดี๋ยวมองไม่เห็น
เราก็คิดว่าเรายกดัมเบลเอาเนาะ
แต่พี่กินต้องยกสองข้างพี่กิน4 ลิตร
เฮ้ยมันกินได้จริงๆกินน้ำยิ่งเยอะยิ่งผอมจริงๆมันยิ่ง firm อะค่ะ ตุน
ตุน
ป้าตือ
ลืมไหมคนไม่ลืมเนาะเท่าไหร่นะน้องคิม คน
699ค่ะ1 กล่อง699ค่ะแต่ถ้าซื้อ3 กล่อง
6ละ 3 กล่อง
แถมไปเลยค่ะ
เราคละรสชาติได้ไหมคะน้องคิม
ก็บอก ค่ะได้ค่ะ
คละรสได้ ใครชอบรสไหนก็
ค่ะได้
คละรสได้
ใช่ใครชอบรสไหนก็คือทานได้เลยแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นรส ตัวที่เป็นผลไม้นะคะคิมแนะนำถ้าสมมติใครยังไม่เคยกินเนี่ยก็เอาเป็นรสแบบ mix มีรสผสมด้วยค่ะ ก็จะมีทั้งหมด3รสชาติอยู่ใน1กล่อง
อะไรอีกัน หยิบอะไรอีก
วิ่ง รวมรส
เราก็คือกินสลับไปมาไม่จำเจ
ถ้ารวมรสเป็นอันนี้ ถ้าใครแบบอยาก
รวมรสก็เป็นแบบนี้
ทดลองก่อนก็เป็นอันนี้ก็มี3รสเลยกล่องเดียว
ใช่มีทั้งหมด7ซองค่ะทุกกล่องมี7ซองหมดแต่อันนี้ก็จะขาดรสค่ะ แนะนำเลยค่ะทุกคนต้องทานโปรตีนนะคะเพราะว่าช่วยระบบย่อยอาหารของเราช่วยระบบการเผาผลาญด้วยค่ะ
ไหนมีใครถาม
ยิ่งผู้หญิงเราเนาะ ระบบเผาผลาญเนี่ยพอจะกำลังจะเข้าเลข3เนี่ย
ใครนะใครจะเข้าเลข3แล้วเหรอ
โอ๊ยไม่มี
ใครหน้าเหมือน18 ถึง 9อยู่เลย อวยกันเอง
ผ่านไปนานแล้ว
อ๋อผ่านไปนานแล้ว18 ถึง 9
โอเคอยากให้ทุกคนแบบรีบรีบกันเลยนะคะเพราะว่าเรามีทั้งหมด100เซตแล้วก็อยากให้ทุกคนสุขภาพดี
อ่า รีบกันนะ เอ๊ะที่ออฟฟิศแจ้งมาว่าตอนนี้หมดไป80ชุดแล้วนะ
จริงปะเนี่ย
จริง
หมดไปแล้ว80ชุด
เหลือแค่20ชุดสุดท้ายแล้วจ้า
เหลือแค่20ชุดเท่าไหร่เท่าไหร่เมื่อกี้อ่านพอดีเท่าไหร่คะพี่เมื่อกี้
เท่านั้น เหลืออีกแค่ 20ชุดแล้วพอดีน้องเขาตอบได้มา
อ่านพอดี เหลือแค่ 20ชุดเท่านั้นเท่าไหร่คะ
เออ
คือปกติแล้วอะราคา890 แต่ว่าวันนี้ค่ะเฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะเราขาย699บาท
อืม
คุ้มมากๆเลยค่ะถ้าสมมติว่าซื้อ3กล่องเนี่ยก็รับของแถมไปเลยแถมยังส่งฟรีอีกด้วยซื้อ1กล่องจริงก็แถมก็ส่งฟรีใช่ไหม
ส่งฟรีใช่ค่ะหนึ่งกล่องก็ส่งฟรีเพียงแต่ว่าหนึ่งกล่องไม่ได้กระบอกน้ำ
1 กล่องก็ส่งฟรีค่ะ ใช
แต่ถ้าเกิดเอาคุ้มนาทีทองตอนนี้เพราะน้องคิมไม่ได้มาไลฟ์บ่อยนานๆจะมาสักทีหนึ่งก็ควรจะจัดไปเลย3 กล่องพร้อมกระบอกน้ำ
่ จริง ใช่แล้วค่ะ เราก็จะมาแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แบบนี้
ใช่ใช่คนช่วยไลฟ์ก็ไม่ตั้งตัวเลย
<laughs> พี่หญิง
อุปกรณ์แน่นมากแต่ว่า
ไม่เพราะเมื่อกี้มันไม่มีสัญญาณ
เราสัญญาณ
พอมีสัญญาณปุ๊บก็วิ่งเลย
อืม
จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะมาขาย
เขาเหมือนคนมายังไม่รู้เนาะสั่งยังไงคะ
สั่งยังไงอะคะแอด เข้าไปที่ LINE แอดนะคะเอ้ยเข้าไปที่ LINE แล้วก็
ใส่ S ข้างหน้า
ใส่แอดข้างหน้าค่ะแอดคิมเบอร์ไลท์ค่ะ ไปซื้อกันเลยนะคะ
อ่ะก็เราแบบ แม่ตือบอกว่าเอา2ชุดน่ะ
สั่ง2ชุดอู้เดี๋ยวส่งไปให้เลย <laughs> เดี๋ยวส่งไปให้เลยค่ะคุณเพื่อน อย่าลืมกันนะคะ <coughs> ย้ำโปรอีกครั้งหนึ่งแล้วกันค่ะรอบสุดท้ายแล้วเพราะเราจะต้องไป ทำธุระต่อแล้วนะคะคือ1กล่องนะคะไม่ว่าจะเป็นรสชาติใดๆ699 บาทค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าสั่ง3กล่องเนี่ย แถมไปเลยค่ะขวดน้ำ2ลิตรแบบนี้ค่ะน่ารักมากๆแต่ไม่ใช่สีนี้นะคะเรามีเป็นสีแบบพาสเทลพาสเทลเหมาะกับฤดูแบบ ฤดูฝนพรำแบบนี้ <laughs> ทุกคนต้องมี
ทุกคนต้อง
ทุกคนต้องมีค่ะ
มีติดบ้านติดตัวติดมือไว้
มันเป็นของที่ต้องมีส่วนคิมเบอร์ไลท์ก็ต้องพกอยู่ในบ้านเหมือนกันนะคะต้องมีไว้ติดตัว สำหรับใครที่รักสุขภาพนะคะคิมก็แนะนำว่าเราต้องกินโปรตีนเสริมด้วยค่ะ เอาล่ะ
เอาละ
คิดว่าหมดแล้วแหละ
จะหมดแล้วแหละ ไม่ทันแล้วแหละ
<laughs>
ใครมาทีหลังอาจจะไม่ทันแล้วแหละแต่ไม่เป็นไรลองทักกับแอดมินดูค่ะแอดมินใจดี
ใช่ลองเข้าไป ทักใน LINE นะคะ @kimberlight นะคะอย่าลืมแอดข้างหน้าด้วยค่ะ
ปักหมุดได้นะ ปักหมุดเลย
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันแล้วไม่ทันไม่ทันแล้วไม่ทันละไม่ทันละ
เอาเหรอ ปักหมุดไม่ทันแล้วเนี่ย
เห็นไหมสดจริงเลยคลิปแบบว่านานๆมาไลฟ์กระทันหันจริง
สดจริงแล้วก็
สดจริงหมุดก็ยังไม่ได้ปักเลย
<laughs> โปรนี้เราก็จะมาแค่ช่วงเวลาไลฟ์เท่านั้น เราจะไม่ได้ขายโปรนี้เลย เอาแหละ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ
เนาะ ขอทุกคนได้นะ
ดูแลสุขภาพตัวเองกันให้ดีๆนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ก็ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ
ทิ้งผลงานหน่อย
ทิ้งผลงานหน่อย <laughs> ผู้จัดการบอกทิ้งผลงานหน่อย
ที่ฝากผลงานไว้หน่อย
ทิ้งผลงานหน่อย
โอเคค่ะ
ฝากผลงาน
ก็ ฝาก
ตอนนี้ยังไม่มีอะไร
นี่ไง ฝากผลงาน
ฝากผลงานแต่ตอนนี้ยังไม่มี
ผลงานของคิมเบอร์รี่มีแน่นอน แต่ว่าละครเนี่ย
รอ
รอก่อนนะคะ เพราะว่าถูกเลื่อน สรุปไม่เปิดปีนี้แล้วค่ะ เป็นเปิดปีหน้าแต่ว่า
แต่ได้เห็นภาพ fitting ปีนี้แน่นอน
อาจจะได้เห็นภาพ fitting ปีนี้แน่นอนนะคะ ก็คือเรื่องหมอหลวงนั่นเองนะคะ ที่ทุกคนรู้กันแล้วหมอหลวงใช่ค่ะ
หมออะไรนะหมอหลวงอืม
ก็คือบอกคิดถึง
คิดถึงเพื่อนมากๆ อยากเล่นกับเพื่อน เมื่อกี้จะพูดอะไรนะ อ๋อ แล้วก็ผลงานอย่างอื่นก็จะมีแบบถ่ายแบบ มีโฆษณาอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยฝากคิมบาไลท์ด้วยค่ะ
โอเค จบ
ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันนะคะ บ๊ายบาย
หรือฟ้า